ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง four part นะครับ four part คืออะไร ความหมายคืออะไร ไปชมกันเลยครับ สำหรับความหมายของ four part นะครับ ก็คือเพลงที่เขียนด้วยเสียง 4 เสียง หรือการนำไตรแอดมาเติมมาเรียงประสานกัน 4 แนวนะครับ หรือว่าเครื่องดนตรี 4 ชิ้น หรือเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดตัวเดียว ซึ่งส่วนดนตรีสามารถให้โน้ตที่แตกต่างกันสำหรับคอร์ดในแต่ละคอร์ดนะครับ ขั้นตอนการใส่โน้ตนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไงไปชมกันครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของ four part นะครับ จะมีกันด้วยกัน 4 บรรทัดนะครับ ซึ่ง 2 บรรทัดบนนะครับ จะอยู่ใน กุญแจซอนครับ ส่วน 2 บรรทัดล่างก็จะอยู่ในกุญแจฟาครับ ส่วน เบสนะครับ เบส จะอยู่ล่างสุดนะครับ หรือเรียกว่าตัว root นะครับ ตามอธิบายนี้ก่อนเลยนี่ก็คือ เขียนในแนวโซปราโนอยู่เหนือแนวอัลโต้ ให้แนวอัลโต้อยู่เหนือแนวเทเนอร์ และให้แนวเทเนอร์อยู่แนวเหนือเบสครับ ซึ่งล่างสุดหรือตัว root นะครับ เรียกว่าเบสนะครับ และขึ้นเหนือเบสไปก็คือเทเนอร์ครับ ส่วนเหนือเทเนอร์ นะครับ ก็เรียกว่าอัลโต้ครับ ส่วนอันขึ้นไปบนสุดเรียกว่าโซปราโนครับ แล้วก็วิธีการเขียนตัวโน้ตนะครับ ตัวโซปราโนครับ จะชี้ตั้งขึ้นนี้นะครับ จะสลับกันกับ อัลโต้นะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ เทเนอร์ แล้วก็เบสนะครับ ต้องเขียนกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขียน แบบนี้ แล้ว ก็แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องต้องแบบนี้ครับ การเขียนชื่อคอร์ดด้วยเลขโรมันตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เมื่อเป็นคอร์ด major นะครับ ในคอร์ด major นะครับ คือตรงนี้นะครับ เลขโรมัน ตามคอร์ด G ข้างล่างคอร์ด B นะครับ B flat นะครับ เลขโรมันตัวพิมพ์ใหญ่ ที่เป็นคอร์ด major นะครับ ส่วน คอร์ด minor นะครับ minor นะครับ จะต้องเขียนชื่อคอร์ดด้วยเลขโรมันตัวพิมพ์เล็กครับ นี่ครับ ในคอร์ด E ครับ เขียนชื่อบันไดเสียง major ด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็คือ ด้านนี้นะครับ major ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นบันไดเสียง A นะครับ ก็จะเป็น A พิมพ์ใหญ่ แล้วก็เลขโรมันชื่อคอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ต่อมานะครับ เขียนชื่อบันไดเสียง minor ด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ คือด้านนี้นะครับ เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนเลขคอร์ดเลขโรมันตรงนี้ก็พิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ